นี่ครับผม พามาเบิ่ง พืชผักสวนครัวครับ อ่า ขนอนตื่นพี่น้อง เขือเทศก็งามงามมึงดูพูดนะ เบิ่งเอาเขือเทศแต่ กำลังงามงามเลยนะครับ เขือเทศนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นมะเขือ เขือเปาะ เขือเปาะนะครับทางนี้ พืชผักสวนครัว ของแรงงานไทยอันนี้พริกซี เอาไว้ กินเล่นซื่อดอกเอาไว้เบิ่งนะครับนะครับ ผักเพรียวก็โอ้ ซั่วไก่มื้อนี้พี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ อ่ะ พืชผักสวนครัวของแรงงานไทยอยู่แบบพอเพียงพี่น้อง ผักอีตู่ นะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ต้นหอกต้นหอม อันนี้ ผักหอมปี ผักชีไปเรื่อยหอมปีเฮานะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็น ผักบุ้งผักกาดผักชี พี่ สะระแหน่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้ไก่ไข่เอาไว้กินไข่นะครับ เลี้ยงเป็ด อ่า ผมชอบเบิ่งเป็ดน้อยเพิ่นกันนะ เป็ดน้อยเพิ่นใหญ่หรือเปล่า ตึง โอ้ เป็ดน้อย จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว แม่หวง เป็ดน้อยนะครับ อากาศ โอ้คุณ ผู้ใหญ่เห็นเฮามานะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เป็ดผู้ใหญ่พี่น้อง เป็ดผู้ใหญ่ นะครับ บรรยากาศ ข้างๆแคมป์นี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้บักถั่วกำลังงามพี่น้องกำลังพอพอได้ตำบักถั่วก็ได้ นี่ครับถั่ว ถั่วกำลังจะได้ตำนะครับเพิ่นเห็ด ห้านขึ้นแบบนี้พี่น้อง ห้านขึ้นบักถั่ว บักถั่ว โอ้ คุณไก่ขันมาทางนี้ ขี้เล็กกำลัง กำลังสิพอได้แกงพี่น้องขี้เล็ก กำลังงามเลย นะครับนี่ขี้เล็กสดๆนะครับ มีต้นต้นขี้เล็กนะครับ อันนี้ปลูกทูอินวันนี่ นะครับ กระถางเดียวทั้งทึง ทั้งทึงเป็น ผักบุ้งนะครับทั้งใต้เป็นผักพริกนะครับ กระถางทูอินวันนะครับ ปลูกให้ทั้งทึงทั้งใต้นี่ ทีอินวันเห็นไหมต้นหอมผักชีไปเรื่อยแล้วก็ผักพริกข้างใต้ ครับมะเขือ นี่ครับ อันนี้เป็นมะเขือ มะพริก กำลังงาม อ้ามะพริกอันนี้งามขนาดพี่น้องนี่นี่ พาไปเบิ่ง ผักอีตู่หลายหลายเด้อพี่น้องผักอีตู่นะครับ ไผบ่มีที่เอาไปอ่อมไก่อ่อม นั่นนะครับ หลายผักอีตู่นะครับ มาเก็บแคมบ่าวสกลได้นะครับ นี่ครับพริก กำลังงามเลยพริก นี่ครับ งาม โอ้บ่ได้หด บ่ได้หดน้ำมือนึงเป็นไดเนาะผักนี่ทางนี้ นี่ครับผักอันนี้ก็เป็น ปลูกไว้ผักบุ้งงามๆเลยนะครับ บรรยากาศผักบุ้ง ทางนั้นก็ผักนะมันนั่นแหละนะครับ โอเคครับบรรยากาศ อยู่ อิสราเอลครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินเท่านี้แหละประหยัดนะครับ ประหยัดได้หลายเติบนะครับ หลายอย่างเลยให้มีแบบทุกอย่างนะกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พามาเบิ่งสวนผักสวนครัวครับผมของแรงงานไทยครับ สวัสดีครับ